แป้ง
สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆเตรียมตัวจะไปลอยกระทงกันหรือยังคะ แล้วคิดไว้หรือยังคะว่าจะไปลอยกระทงที่ไหนดี วันนี้ครูจอยนัดกับครูเจนและครูพรไว้ว่าจะไปลอยกระทงด้วยกัน แต่เอ๊ะครูพรกับครูเจนยังไม่มาเลย แต่เดี๋ยวอีกสักครู่ก็คงจะมาแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะครูจอย
สวัสดีค่ะครูจอย
สวัสดีค่ะครูเจนครูพร
ค่ะขอโทษนะคะวันนี้ครูเจนกับครูพรมาช้าไปนิดนึงค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะครูจอยก็เพิ่งมาถึงเช่นกันค่ะ
วันนี้รถติดมากๆเลยค่ะคุณจอย สงสัยจะมีคนพากันไปเที่ยวงานลอยกระทงแน่ๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เป็นวันลอยกระทงก็จะมีผู้คนออกมาลอยกระทงกัน แล้วเด็กๆล่ะคะเมื่อไปลอยกระทง เด็กๆก็ต้องรู้จักระมัดระวังตนเองด้วยนะคะ
แล้วเราต้องระวังเรื่องอะไรกันบ้างคะครูจอย
งั้นเดี๋ยววันนี้ครูจอยจะพาเด็กๆไปรู้จักกับข้อควรปฏิบัติของเด็กดีเมื่อไปลอยกระทงกันดีกว่าค่ะ เมื่อถึงวันลอยกระทง คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวงานวันลอยกระทงตามสถานที่และหน่วยงานต่างๆได้จัดขึ้น ซึ่งในงานก็จะมีผู้คนมาเที่ยวงานวันลอยกระทงกันอย่างมากมายเช่นกันค่ะ ซึ่งในงานจะมีกิจกรรมต่างๆที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้ว และเมื่อเวลาเด็กๆไปเที่ยวงานกับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครอง เด็กๆก็ต้องระมัดระวังตนเองด้วยนะคะ โดยจะต้องอยู่กับคุณพ่อ คุณแม่และผู้ปกครองตลอดเวลานะคะ ไม่วิ่งเล่นซุกซน เพราะอาจจะทำให้เด็กๆพลัดหลงกับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองได้ เด็กๆจะต้องระมัดระวังไฟจากการจุดธูปเทียน ในระหว่างที่ลอยกระทง เด็กๆก็ควรมีคุณพ่อหรือคุณแม่ หรือผู้ปกครองอยู่ด้วยเสมอนะคะ ไม่ควรไปลอยกระทงเพียงคนเดียว เพราะเด็กๆก็อาจจะพลัดตกน้ำได้ และถ้าเด็กๆตกน้ำและช่วยไว้ไม่ทัน เด็กๆจะได้รับอันตราย และถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ และถ้าหากเด็กๆพลัดหลงกับคุณพ่อหรือคุณแม่หรือผู้ปกครอง เด็กๆจะทำยังไงดีนะ เด็กๆก็ควรมองหาเจ้าหน้าที่หรือมองหาคุณตำรวจ แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่หรือคุณตำรวจนะคะ และที่สำคัญเด็กๆไม่ควรไปกับคนแปลกหน้าที่เด็กๆไม่รู้จัก เพราะเขาอาจจะเป็นคนร้ายได้ค่ะ เมื่อเด็กๆได้ทราบเกี่ยวกับข้อควรระวัง และข้อควรปฏิบัติของเด็กดี เมื่อไปลอยกระทงแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกับคุณครูนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมใบงานแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน่วยวันลอยกระทง และใบงานทบทวนบทเรียน หน่วยวันสำคัญวันลอยกระทง ดินสอและสีเทียนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำใบงาน แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันก่อนนะคะ ให้เด็กๆสังเกตในภาพนะคะ เด็กๆเห็นภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพของกระทงใบน้อยนั่นเอง โดยวันนี้นะคะให้เด็กๆนับจำนวนแล้วฝึกเขียนตัวเลข ก่อนที่เด็กๆจะมาฝึกเขียนตัวเลข เดี๋ยวเด็กๆมาฟังคำคล้องจองของคุณครูก่อนนะคะ กระทงน้อยมีกี่ใบ เด็กๆจ๋าช่วยนับหน่อย กระทงใบน้อยๆนำไปลอย ลอยในน้ำอ่ะเขาบอกว่ากระทงน้อยมีกี่ใบให้เด็กๆช่วยทำอะไรคะ ช่วยนับนั่นเองค่ะ เด็กๆลองนับภาพแรกนะคะ ทางด้านบน ช่วยนับเลยค่ะ หนึ่ง เรานับกระทงได้หนึ่งตรงนี้เท่ากับเลขอะไรคะ เลขหนึ่งนั่นเองค่ะ เด็กๆจะต้องฝึกเขียนตัวเลขหนึ่งนะคะ ต่อไปมาดูภาพที่สองค่ะ ลองมานับกระทงนะคะ หนึ่ง สอง เรานับกระทงได้สองใบ แสดงว่าตรงนี้คือเลขอะไรคะ เลขสอง เด็กๆก็ฝึกเขียนเลขสอง ต่อไป ภาพข้างล่างนะคะ ลองนับสิคะ มีกระทงกี่ใบ หนึ่ง สอง สาม เรานับกระทงได้สามใบ แสดงว่าเท่ากับเลขอะไรคะ เลขสามค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกเขียนเลขนะคะ โดยวันนี้นะคะ คุณครูก็จะใช้สีอะไรเหมือนเดิมเลย คุณครูก็เลือกใช้สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆก็ ใช้ดินสอหรือสีเทียนก็ได้นะคะ แต่วันนี้ครูจะเป็น สีเทียนนะคะ ค่อยๆลากขึ้นนะคะ เลขหนึ่ง กระทงหนึ่งใบก็ต้องเท่ากับเลขหนึ่ง ค่อยๆลากเส้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ช่วยน้องนะคะ ในขั้นตอนนี้ ลากตามรอยเส้นประเลยค่ะ ต่อไปกระทงภาพนี้มีสองใบ ตรงนี้เท่ากับเลขสองเด็กๆก็ฝึกเขียนเลขสองได้เลยค่ะ โค้งแล้วค่อยๆลากลงนะคะ เลขสองเหมือนคอเป็ด คุณพ่อคุณแม่ก็ให้น้องฝึกลากเส้นนะคะ ต่อไปกระทงด้านล่างมีกี่ใบคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วนับได้สามแสดงว่าเป็นเลขสามเด็กๆก็ ค่อยๆลากเส้นเลขสามเลยค่ะ เลขสามมีสองหู ค่อยๆลากเลยนะคะ ในระหว่างที่น้องทำคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพแล้วก็ส่งผลงานมาให้คุณครูได้ประเมินด้วยนะคะ ค่อยๆลากเลยค่ะ แล้วใบงานคณิตศาสตร์วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำใบงานทบทวนบทเรียนกันอีกหนึ่งใบนะคะ ใบงานการบ้านทบทวนบทเรียนหน่วยวันสำคัญวันลอยกระทง ให้เด็กๆนะคะ เลือกใช้สีเทียนหรือดินสอก็ได้นะคะ กากบาทภาพคำตอบที่ถูกต้องมาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ วันเพ็ญเดือนสิบสองหรือวันลอยกระทง พระจันทร์มีรูปทรงเหมือนภาพใด เด็กๆ เห็นคำตอบแล้วกากบาทได้เลยนะคะ ต่อไปข้อสองภาพเด็กกำลังลอยกระทง เอ๊ะภาพไหนเอ่ย เจอแล้วกากบาทเลยนะคะ ต่อมาข้อสามภาพเด็กกำลังทำกระทง เอ๊ะภาพไหนเอ่ย เจอแล้วกากบาทเลยค่ะ ต่อไปข้อสี่ฝึกอ่านและเขียนพยัญชนะกอไก่ แต่วันนี้มีไก่ไหมคะ ไม่มี วันนี้เป็นกอกระทง อ่าเห็นหรือยังคะ กอกระทงเด็กๆก็ฝึกเขียนได้เลยนะคะ เขียนให้ครบสามตัวเลย มาดูข้อที่ห้านับภาพและฝึกเขียนตัวเลข ในภาพเป็นภาพของกระทงใบน้อยลองนับสิคะหนึ่ง สอง สาม เรานับได้สามแสดงว่านี่เลขอะไรคะ เลขสามนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ฝึกเขียนตัวเลขสามเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็พยายามให้น้องเขาลองคิดหาคำตอบด้วยตัวเองนะคะ โดยที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะค่อยๆแนะนำ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาให้คุณครูประเมินด้วยนะคะ ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนด้วยนะคะ หนังสือกอไก่เป็นหนังสือภาษาไทยค่ะ
หนังสือ เอ บี ซี เป็นหนังสือภาษาอังกฤษค่ะ
หนึ่ง สอง สาม เป็นหนังสือตัวเลขค่ะ
ฝึกอ่านทุกวัน ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ แล้วเมื่อทำการบ้านแล้วอ่านหนังสือแล้ว เด็กๆ เตรียมตัวไปลอยกระทงกันหรือยังคะ เมื่อเตรียมตัวแล้วก็อย่าลืมนะคะ ระมัดระวังตัวเองเมื่อไปเที่ยวงานวันลอยกระทงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูจอย ครูเจน และครูพร ขอตัวไปลอยกระทงก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ